สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีทุกคนแล้วก็
ครับผมตอนนี้ดังเหมือนกันเนาะมีชื่อ
วัดนี้ค่อนข้างที่จะดังนะวันนี้เราพาทุกคนมาส่องเลขอยู่ที่
วัด ถ้ำเขา
เขาชะอางนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวเรา
ด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่
ที่นี่เล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามีสร้างตั้งแต่ประมาณพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามไอ้แปดสิบเอ่อแปดสิบสามเกือบเกือบร้อยปี
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
เกือบเกือบร้อยปีนะ
อืม
ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญนะผู้วัดที่นี้ก็จะมีหลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเพชร
ที่อยู่ในถ้ำด้านบน
อ่าแล้วก็
อ่าแล้วก็นี่ปู่ฤาษีสิงห์ดำ
ปู่ฤาษีสิงห์ดำ
แล้วก็ที่มาสร้างใหม่ที่ฮือฮามากก็คือ
มีหูคง
คุณหงอคงก็คือเจ้า
งอ
อ่าเจ้าพ่อเฮงเจีย
พ่อเฮงเจียเจ้าพ่อเฮงเจีย
เนาะแต่เรายังไม่ได้ขึ้นไปดูนะข้างบนมีอะไรบ้างนะทุกคน
เดี๋ยวเราไหว้พ่อปู่สิงห์ดำก่อนที่อยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
บอกกล่าวเจ้าทาง
ก็คือผู้ที่ดูแลรักษาที่ก่อน แล้วก่อนที่จะขึ้นไปข้างบน
แต่ว่าพวกเรา
เนาะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาไหว้ด้านในนี้ครับ ก็เป็นเจ้าพ่อปู่สิงห์ดำนะครับ
สิงห์ดำ
นี่คือองค์เจ้าพ่อปู่สิงห์ดำนะทุกคนนะครับ อยู่ที่วัดถ้ำเขาชะอางนะครับ
จุดธูปเลขมงคลไหม
ไม่จุดเดี๋ยวเราขึ้นไปขอข้างบนอีกไง
เราขอองค์เจ้าพ่อเพชร หลวงพ่อเพชร
อุ้ย ตรงนวดมีเลขห้าเลยอะลองฟังเนี้ย
เขายินเลขเก้ามากิน
ฮะ
เลขเก้ามากิน
จริงเหรอ
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ย เลขสามหรือเลขห้านี่ตรงนี้ ตรงหนวดฝั่งนี้ ทำบุญก่อน
เก้า เก้า พอดี
เก้ายังอ๋อ
เราต้องสามช่องนะ
ครับผมคนสองเลขครับ
มาดูคนใหม่ครับ
วันนี้เราทั้งสามคนขอโชคขอลาภกับพ่อปู่สิงห์ดำเนาะ
ปู่สิงห์ดำ
วัดเขาชะอางแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็ขอดลบันดาลโชคลาภเปิดทางให้กับพวกเราได้เห็นเลขเนาะไว้ฝาก เอฟ ซี ทางบ้านขอให้อ่าให้ทุกคนได้เห็นเลขเหมือนกับพวกเราเนาะสามตัวตรงปังๆกันทุกคนเด้อ
ใช่ พ่อปู่ก็โปรดสัตว์นะให้ทานเนาะให้ที่นี่โด่งดังให้คนมากราบไหว้บูชาเนาะให้วัดเจริญให้ที่ด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรีได้พัฒนาเนาะมีคนมาเยี่ยมชมเยอะๆนะสาธุสาธุสาธุ
ใช่ ใช่ สาธุเปิดทางให้พวกเราได้เห็นเลขด้วยเด้อสาธุ
เราจะจุดธูปมงคลทิ้งไว้แล้วเราขึ้นไปไหมเราเราเรากลับมาดู
ไม่ไม่เดี๋ยวเราส่องแค่เลขเนี่ยตรงตรงฝ่ามือก็พอละ
ทำไม เราจะเลข
เดี๋ยวดูเลขตรงฝ่ามือนะทุกคนเป็นเลขเป็นแดงๆอยู่นะเดี๋ยวไปดูกันครับ ทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไรนะอยู่ที่ฝ่ามือนั่นนะเห็นไหม เลขอะไรละอ่อง
เลขแปดสี่
เหมือนยันแต่ว่าเป็นเลขนะ
อืม อ่องบอกว่าเป็นแปดสี่ ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเป็นเลขอะไรลองดูนะ เขย่าเซียมซีดีกว่า
อืมเป็นชื่อ
เออมีเซียมซีอยู่
ที่เดียวเลย
เออ เดี๋ยวดูเราเขย่าเลขกันครับมาเขย่าเซียมซีก่อน ขอเขย่าเซียมซีก่อนเนาะ
ออกไม่ได้
สาธุสาธุขอโชคขอลาภให้ลูกหลานนะครับสาธุ ทุกคนฝากเอาเลขไปฝากทุกคนนะครับ
ไม่ได้
มามา
อืม มาสามตัวเลยทีเดียว
เหรอ
ทุกคนหุยขนลุกเลยอะ
ไหน
นี่
ที่เห็นแบบนั้น
มาแปดสี่เก้า
นี่เลยนะ
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า ทุกคนครับ แปดสี่เก้านะทุกคนสามตัว งวดนี้ นะครับก็เขย่าเทียวหล่นมาเทียมหมดเลยนะครับแปดสี่เก้านะ
ที่ในฝ่ามือก็เห็นแปดสี่
เออเห็นไหม ปังๆเลยทุกคนแปดสี่เก้านะครับปังๆของพี่นะ
เอาเลยเอาเลย
นี่นะ แปดสี่เก้านะครับแปดสี่เก้าขอให้ เลขนี้นำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านทางบ้านนะสาธุปังๆทุกคนก็เดี๋ยวเมื่อกี้มีเลขธูปมงคลอยู่ในอ่ากระป๋อง
ของทูบ
ธูปนะครับเพราะว่าเขาจะมีแจกมาเนาะแล้วเราก็ได้
รวยด้วย
ไปทุกคนนะครับก็ด้านบนจะพาขึ้นไปพุทธอุทยานนะครับก็จะไปดูไปขอโชคด้านบนด้านบนจะมี ฮะ หลวงพ่อเพชรนะครับอยู่ด้านบนเนาะ ด้านในจะเป็นถ้ำนะทุกคนเดี๋ยวจะไปขอโชคในถ้ำนะเขาที่เขาค่อนข้างดังเรื่องในถ้ำนี่แหละ อืมในกลิ่นขนาดนี้ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมคนส่องเลขเบอร์ใหม่มาดูอองนะครับ ขอโชคอยู่ที่วัด ถ้ำเขาชะอาง
เราว่าเราไป
ด้านบนใช่ไหม
ใช่
ที่จะมีเทพใช่ไหม
เฉพาะอินเดีย
โอ้ อันนี้คือหลวงพ่อเพชรองค์นี้เหรอ
หรือตรงนี้ได้
แล้วองค์เก่ามีปะ
ก็คือเขาทับแล้วเมื่อก่อนน่าจะเป็นสำริดหรือเป็นอะไรสักอย่าง
อ๋อ
แล้วเขาก็เลย ทำการ ฉาบ
โอ้ถ้าฝนตกก็ลงนี่เลยดิทุกคน เป็นเหมือนถ้ำเขาทะลุเลยเนาะนี่ ด้านบนนะถ้าจะเป็นทะลุลงมานะครับ อันนี้เรามีการไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อเพชรก่อนนะทุกคน
ที่ผมเป็นสารหรอก
สาธุสาธุ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
นะโม นะโม
นี่ผมคนส่องเลข
คนใหม่ครับ
วันนี้เราทั้งสามคนนะครับมาขอโชคขอลาภภายในถ้ำบริเวณนี้เนาะ ลูกหลานขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภถูกหวยรวยกันทุกคนเด้อสาธุ
ระวังนะ
เมื่อกี้นะ ที่ ที่ว่าอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม บังเอิญแล้วทุกคนผมก็ได้เห็นเลขอยู่ตรงนี้เนาะไม่รู้ว่ามันเป็นเลขที่อยู่ในกระถางเองหรือว่ามันขึ้นมานะนี่ อยู่ตรงนี้เลยนี่
เดี๋ยวผมเพื่อสูง
เนาะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะทุกคนนะครับ
หนึ่งสองศูนย์
ฮะ
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เอาเสียงเป็นสีหน้าหลวงพ่อเพชรได้หนึ่งสองศูนย์ นี่กัน ไฟเขียวมันกระดานแล้ว
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะทุกคนผมเหมือนผมเห็นเป็นเลขนะทุกคนนะ นี่ หืม นี่ทุกคนผมไม่รู้ว่ามันเขียนคำว่าอะไรนะ แต่มันดูเหมือนเป็นเลขเนาะทุกคนนี่ นี่ มองเป็นเลขนะทุกคน
สี่สองเก้าห้า
เอ๊ะ ในกล้องมองเห็นเป็นเลขเป็นห้าเก้าเลยอะ
ห้าเจ็ด
ห้าเก้า นี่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 
มันห้า
นี่เก้า
อ๋อที่มึงรู้เป็นเจ็ด
เหรอ
มันคล้ายๆรูปล็อกราชรถนะ
เอออันเนี้ยเป็นเลขห้า เก้าอันนี้ศูนย์ป่ะ อู้กลิ่นแรงอะ ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกันนะกลิ่นค่อนข้างจะแรงมากด้านล่างเนาะ นะครับ ทุกคนมองตรงนี้คล้ายๆเลขเหมือนเนาะนี่ มองไกลๆเนาะมันเห็นเป็นเลขหกใช่ไหม หกเก้าอะไรทุกอย่างแต่ถ้ามองตาเปล่าผมเห็นตรงนี้เป็นเจ็ดศูนย์นะทุกคนเจ็ดกับศูนย์นะนี่ เห็นไหม เลขเจ็ดกับศูนย์นี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม อืมชัดเจนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าส่องให้ดูก่อนนะทุกคน ไปดู ข้างบนกัน ค้างคาวเหรอ ไม่
เอเลี่ยนพี่มงเอเลี่ยน
อืมขึ้นมาข้างบนยิ่งเหม็น มาจากถ้ำนี่เหรอ
โอ้จริงๆมาเลยสาบทั้งนั้นเลย โอ้
เอาสองใช่ไหม เอาพุทธรูปเอาพุทธรูป
อืม บริเวณนี้จะไม่มีมีไม่มีกลิ่นเลยนะทุกคนด้านบนนะ
ข้างล่างเรามีนะ
ด้านบนก็มันกลิ่นมาจากช่องอองเมื่อกี้ไงที่อองเดินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ไปแล้วนะ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่บนเขา นะครับก็เรายังตามหาพระเจ้าเฮงเจียอยู่ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ พี่บอกอยู่ที่นี่แต่ผมลอง search ตอนแรกผม ที่ search มาผมก็ว่ามีไม่มีนะ ก็มีแต่พระที่อยู่ในถ้ำอย่างเดียวเลยนะทำไมพี่เอสบอกว่ามีไม่เข้าใจ
ในรูปผมมีในรูปบอกมีพระเจ้าเฮงเจีย
เหรอ
วูคงอ่ะ
นี่ไง ยืนอยู่นี่ไง เฮงเจีย
ไหนอะ
เนี่ยหัวลิงอยู่เนี่ย
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ แต่เป็นสัญลักษณ์หัวลิง อุ้ย ลื่นนะออง
แต่อันนั้นอ่ะโอ้พี่มง
ขอตีซะหน่อยสิ
จะลงด้วย
นี่นะนี่นี่ ไปแล้วทุกคน ชัดด้วยนะ อ่ะไปดูเลขธูปมงคลก่อนนะครับที่เราจุดเอาไว้เมื่อกี้ทุกคน จะได้เดินทางไปหาเจ้าพ่อแห่งเจียนะครับ
แล้วก็ดูลายที่เมื่อกี้ก็คือ
หืม
เจ็ดเก้าศูนย์ เลขเจ็ดเก้าศูนย์
ปู่เลขอะไรปู่
เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์ชัดๆใหญ่ๆ
เก้าศูนย์ใช่ ชัดไหม
เป็นรูปของที่นี่เอง
เออธูปของที่ของอ่าศาลพ่อ
ใช่
ศาลพ่อปู่เอง
ปู่ ใช่ก็จะเป็นเลขนี้นะทุกคน
เจ็ดเก้าศูนย์เลยนะครับ
เจ็ดหกศูนย์เจ็ดเก้า
ไม่ที่แรกอะถ้าบอกว่าเป็นเลขธูปของเราเองอะก็ยังว่าเออมันอาจจะจะเป็น
ของเรา เลขซ้ำๆ
ซ้ำๆกันแต่ว่าที่นี่เราเอาเลขเลขของที่นี่นะ ธูปของที่เนี่ยของปู่ก็ยังได้เลขนี้อีกเนาะ
เจ็ดเก้าศูนย์นะ
เจ็ดเก้าศูนย์นะครับปู่
ปู่ให้เจ็ดเก้าศูนย์
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอให้ปังๆให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับเลขนี้เนาะไปตัดเอานะทุกคน
เจ็ดหกศูนย์ ขอทุกคนได้โชคนะครับ
เจ็ดเก้าศูนย์นะทุกคน
เจ็ดเก้าศูนย์เก้าก็อย่าลืมตีเป็นหกนะเจ็ดหกศูนย์
เฮ้ยออง อืม
เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะ
แม่เมื่อกี้พี่เห็น เลขตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอองเนี่ย เนี่ย
จะไปจับ
ตรงเนี้ย
เก้าเห็นเลขเก้าเนี่ยนี่นี่นี่เลขเก้าเนี่ย
อืม
เออเนี่ยเลขเก้า
นี่หลุมเหรอ
อืม
เฮ้ยอองตรงนี้ชัดนะอองทำไมไม่เห็นวะ อุ้ยสามตัวเลย นี่
ห้า
นี่มีตรงหนวดด้วยเดี๋ยวจะชี้ดู
หนึ่งเก้า
เก้าสามหนึ่งเปล่า
ตอนนี้เห็นหนึ่งกับเก้าแต่สามยังไม่เห็น
นี่ไงเลขสาม
แล้วเราเห็นเป็นเลขเก้า
เจ็ดเก้าศูนย์
แต่ของหนึ่งใช่
อันนี้เลขหนึ่ง อันนี้เห็นเลขสาม
อ่า
สามสามกับห้าตอนแรกมองมาแรกเป็นเลขห้าแล้วมาตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เก้า
มีเลขเก้าอยู่ เก้าสามหนึ่งนะทุกคน เก้าสามหนึ่งหรือเก้าห้าหนึ่ง
มีอะไรอีก
คิ้วปู่น่ะ
สอง สองแปด
เออสองแปดห้าเหรอ
สองแปดสองแปดสองแปด
คิ้วปู่สองแปดห้า
ใช่ใช่ เออชัดเลยปกติจะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นตรงกับพี่เลยนะ
ใช่ไหม สองแปดห้านะทุกคน
คิวปู่นะครับเป็นสองเป็นแปด เออใช่สองแปดห้า
ก็ส่องให้ดูแหละแต่จะชัดเจนนะตรงเนี้ยตรงเข่าปู่เนี่ย ชัดมาก
พ่อปู่ผมก็เอาแค่หนึ่งเก้าพอ
อ่ะทุกคนผมจะเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้ แล้วตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับสามตัวนี้นะทุกคนเห็นเป็นอะไรอย่าลืมตีเลขมาให้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะทุกคน สาธุ ปังๆนะทุกคนเห็นเลขอะไรก็อย่าลืมตีเลขมาแล้วกันนะครับโอเคเนาะ ไปแล้วครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดเขาชะอางนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นศาลปู่ สิงศาลปู่สิงห์ดำนะครับก็อยู่ที่วัดเขาชะอางเนาะแล้วก็เมื่อกี้เข้าไปด้านบนนะครับก็จะมีหลวงพ่อเพชรอยู่ด้านบนที่เขาโชคราชจากด้านบนนะครับก็มีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเนาะก็มีตอนที่กำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะที่กล้องส่องไปนะก็จะเห็นเป็นก็จะมีหกเนาะหก เจ็ดศูนย์นะครับหกเจ็ดศูนย์ประมาณนี้เนาะผมเห็นตรงที่มันเป็นวงกลมๆอ่ะมันเป็นเลขหกใช่ไหมพอเดินเข้าไปใกล้มันจะมีเลขเจ็ดศูนย์อยู่ด้านข้างแล้วก็เมื่อกี้มีการลงมาจากข้างบนแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลขธูปมงคลนะครับก็จะเป็นเลข เลขธูปมงคลก็จะเป็นเลขเจ็ดเก้าศูนย์ทุกคนเนาะเลขค่อนข้างใกล้ใกล้เคียงกันนะครับก็หวังว่าเราจะถูกโฉลกกับที่นี่นะครับแล้วก็ทางปู่ก็จะให้โชคให้ลาภกับพวกเราไปเนาะก็หวังว่าเลขที่เราส่องให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้ดูจะเป็นเลขนำโชคสำหรับชมท่านด้วยนะครับก็จะมีอยู่ตรงที่เขาของปู่ด้วยเนาะก็ท่านผู้ชมก็ชัดก็เอานะเพราะว่าอาจจะเป็นเลขนำโชคก็เป็นได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมคนส่องเลขบ่อยคนใหม่แล้วก็มาดูอองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามช่องด้วยแล้วกันวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับอย่าลืมด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย